สีสันเมืองไทย นะ
จะบอกให้
<laughs> ไอ้หนุ่มน้ำมนต์ขวัญใจคนจนคำรณหว่างหวังศรีตอนนี้มาที่เทศบาล ตำบลเขาฉกรรจ์อำเภอเขาฉกรรจ์จังหวัด
สระแก้ว
มาทำไมครับคำตอบคือมาดูธรรมชาติอันวิไลก็คือเขาฉกรรจ์ด้านหลังของเราเนี่ยนะครับเป็นทั้งชื่ออำเภอชื่อเทศบาลชื่ออบต.เป็นเอกลักษณ์เป็นอัตลักษณ์ของจังหวัดสระแก้วเป็นแหล่งดึงดูดผู้คนให้เข้ามาเที่ยวสำคัญคือมันมีนกมีหูหนูมีปีกหรือ
ค้างคาว
คอคอนะ <laughs> แต่มันไม่ค้างคืนนะ เพราะเย็นเนี่ยมันออกไปนับล้านล้านไม่รู้กี่ล้านล้านตัวเคยนับไหมนายก
โอ้เคยนับฮะ
กี่ตัวฮะ
แต่นับได้ไม่กี่ตัว
และจะมีสิ่งดีๆมากกว่านี้ซ่อนใส่เพิ่มเติมขึ้นมาไม่ว่าจะเป็นเรื่องของสกายวอล์กกำลังดำเนินการอยู่
สกายวอล์กนะครับซึ่งอยู่หลังเขาลูกนี้นะฮะก็ เป็นไฮไลท์ที่เราจะทำขึ้นเพื่อ ดึงดูดนักท่องเที่ยว
เรามีสโลแกนนะครับคือมาเที่ยวเขาฉกรรจ์ก็คือมา จิบกาแฟ แลค้างคาว แช่เท้าสมุนไพรเดินชมไพรธรรมชาติ
นี่ และทั้งหมดทั้งมวลนี้ก็คือมนต์เสน่ห์ของเขาฉกรรจ์นะ
จะบอกให้
<laughs> ดีใจหนักหนาที่ได้มาสระแก้วเมืองนี้เพลิดเพลิวโดยเฉพาะที่เขาฉกรรจ์ <laughs> มีค้างคาวมากมายนับอนันต์ผู้คนที่นั่นเขาสุขสันต์ในชีวิต
สีสันเมืองไทย